และประการที่สองผู้ที่เป็นทุกข์โศกเศร้า ย่อมเป็นสุข เพราะว่าเขาได้รับการปลอบประโยน ปลอบโยนนะ มัทธิวบทที่ห้าข้อสี่บอกว่าบุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับการทรงปลอบประโลม ผู้เป็นทุกข์โศกเศร้าหมายถึงบุคคลที่ อาจจะสูญเสียบางอย่างนะครับ หรือว่าอาจจะสำนึกในความผิดบาปบางอย่าง แล้วก็มีความจริงใจที่จะ สำนึกในความผิดบาปนั้นนะครับ แม้ว่าเราจะพบกับความโศกเศร้าในบางครั้งใช่ไหมครับพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา ให้อยู่ลำพังพระองค์ทรงประทับอยู่กับเราและคอยปลอบประโลมใจเราอยู่เสมอ การที่เรามีความทุกข์ เราควรจะนึกถึงพระเจ้าใช่ไหมครับเราควรจะ ให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในจิตใจอย่าให้ความทุกข์นั้นอยู่กับเรานานเกินไปนะ งั้นเราต้องขอความเมตตาจากพระเจ้านะครับ การยอมรับว่าตัวเองมีทุกข์แล้วก็สารภาพความทุกข์นั้นต่อพระเจ้าพร้อมที่จะรับการพึ่งพาจากพระเจ้านะครับเป็นเพื่อทำให้เราเกิดความอิสระจากความทุกข์นั้นนะครับพระเยซูบอกว่า ผู้ที่เป็นทุกข์โศกเศร้าย่อมเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับการปลอบโยน นะครับไม่มีใครปลอบโยนเราดีเท่าพระเจ้าปลอบโยนใช่ไหมครับเรามีความทุกข์เราอาจจะโทรไปหาเพื่อนอาจจะโทรไปหาคนนั้นคนนี้ เขาก็ช่วย ช่วยหนุนใจได้นะครับก็ช่วยหนุนใจได้แต่ว่าความทุกข์มันมันก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราวางภาระหรือว่ามอบมอบความทุกข์นั้นเอาไว้กับพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอะไรสันติสุขของพระเจ้าใช่ไหมจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเราไว้ในพระเยซูใช่ไหมครับ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้บอกไว้ว่าเรา เรามอบสันติสุขไว้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขที่เรามอบให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย อย่ากลัวเลยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางคนก็กลัว ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถกลับไปนอนที่คอนโดได้ <laughs> บางคนก็มีนะ คือในในหมู่บ้านเขาจะมี <coughs> จะมีที่จอดรถใช่ไหมครับพอวันศุกร์เนี่ยที่จอดรถเต็มหมดเลยเพราะว่า เวลาใครใครจะจอดรถ ที่ที่เอ่อ ที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยก็จะต้องไลน์บอกบอกกรรมการก่อนว่าขอจอดกี่ชั่วโมงขอจอดหนึ่งวันอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีคนไลน์บอกว่า ขอจอดหนึ่งวันขอจอดหนึ่งคืนนะครับเพราะว่ามี อพยพมาจากคอนโด <laughs> มีญาติอพยพมาจากคอนโดอะไรเงี้ยคือวันนั้นน่ะไม่มีใครกล้านอนที่คอนโดคือไปหาไปหาบ้านเพื่อนนอนไปหาบ้านที่ไม่เกินสองชั้นน่ะ ก็คือทุกคนก็อพยพมาที่จอดรถก็เต็มหมดทั้งเต็มทั้งซอยเลยวันนั้นนะฮะ แล้วก็ ที่ หลานสาวเขาไปเรียนที่ ที่โคราช ลูกสาวลูกสาวของของกุ้ง <laughs> ของกุ้งเขาไปเรียนที่โคราชเขาก็กำลังสอบอยู่เขาก็แบบมันก็สั่นใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะต้องกลับไปนอนที่หอพักเขาก็บอกเขาไม่กล้าไปนอนที่หอพักเขาขอไปนอนที่บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนที่เป็นชั้นเดียวอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกคนก็ปลอดภัยนะ แม่ก็โทรมาถามว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้าง <laughs> เขาก็เป็นห่วงนะว่าที่กรุงเทพมันมันไหวแรงใช่ไหมครับก็บอกว่าไม่ไม่มีอะไร ที่บ้านแค่ สั่นนิดหน่อยกิ๊บเขาอยู่บ้านวันนั้นนะเขาก็บอกแค่แค่เวียนหัวนะกิ๊บเขานั่งอยู่ที่บ้านเพราะว่าอังก็ออกไปข้างนอกพอดีเป๊ะเลย ขับรถอยู่ตอนช่วงที่แผ่นดินไหวเป๊ะเลย <laughs> จะเข้าเดอะมอลล์เดอะมอลล์ก็ปิดไม่ให้เข้าแล้วเราต้องกลับบ้านฮะ ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าก็ให้เรามีบ้านที่ โครงสร้างที่แข็งแรงเหมือนที่เลบอกนะ ก่ออิฐมอญเนี่ยอิฐแดงฮะก่ออิฐมอญที่ที่บ้านโครงการก็ก่อด้วยอิฐมอญเหมือนกัน มันเราก็ ผมกลับมาที่ทำงานก็เดินสำรวจดูว่ามันมีอะไรร้าวหรือเปล่า ที่เพดานที่ฝ้าเพดานที่รอบผนังข้างบ้านก็ไปดูว่ามีมีมีรอยร้าวแตกเยอะขึ้นไหมก็ไม่มีอะไรนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ยังปกป้องเรานะครับ งั้นเมื่อเรามีความทุกข์หรือความวิตกกังวลนะครับเรามอบภาระไว้กับพระเจ้าอย่ากลัวสิ่งเหล่านั้นเพราะพระเยซูสัญญาว่า พระองค์ จะอยู่กับเรานะฮะอย่ากลัวและอย่าวิตกกังวลเลย